สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นในส่วนของสูตรเด่นล่างแบบสองตัวสำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองสูตรนี้ครับในงวดที่ผ่านมา ชนเด่นที่ ศูนย์กับสองครับได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันครับ ทำได้ศูนย์กับสอง สองสูตร ได้ผลลัพธ์ตรงกัน ผลที่ออกไปสาม สองครับ สำหรับสูตรนี้ครับในห้างวดแรกที่ผ่านมาเข้าหลักสิบครับงวดที่หก เด่นศูนย์กับสองเลขติดมาล่างเลขสองมาหลักหน่วยครับออกสาม สอง ส่วนสูตรนี้ครับ เป็นสูตรเด่นล่างเนาะแบบสองตัวอันนี้ก็แบบคู่คี่เข้ามาสิบหกงวดติดนะครับ ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นในงวดเดียวห้าหนึ่ง งวดแรกได้สามห้าครับออกห้าหนึ่ง งวดต่อมาในงวดที่สองได้ศูนย์กับสองออกสองสามงวดที่สามครับได้สามกับห้าออกห้าหนึ่ง งวดที่สี่ได้ห้ากับเจ็ดออกห้าศูนย์งวดที่ห้าได้ห้ากับเจ็ดออกห้าสี่ งวดที่หกที่ผ่านมาทำได้ศูนย์กับสองครับออกสามสอง เลขติดมาล่างเลขสองเข้าหลักหน่วยครับ สำหรับสูตรนี้ครับสถิติหกงวดติดวันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับที่ตามอยู่นะครับ ท่านที่เข้าใหม่ก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ นะผม จะคำนวณดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สำหรับวิธีคิดสูตรนี้ครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบนหนึ่งครั้งครับหลักร้อยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักร้อย ครั้งที่สามบนหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบแปด สามห้าบวกได้ สามกับห้าครับนี่คือเลขแรงที่ได้งวดแรก งวดแรกศูนย์นี้มาหลักสิบครับออกห้าหนึ่ง ต่อมาครับสถิติงวดที่สองครับ งวดที่สองวันนั้นครับได้เลขคู่ครับบินศูนย์กับสองออกสองสามครับ สำหรับวิธีคิดครับนำหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักร้อยครั้งที่สามบนหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่อีกครั้ง นี่คือวิธีคิดสูตรเด่นล่างนำแบบคู่คี่เด่นสองตัว นะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสอง สิบห้า ยี่สิบบวกได้ศูนย์กับสองครับ งวดที่สองงวดนั้นออกสองสาม ต่อมาครับสถิติงวดที่สามครับ งวดที่สามในงวดนั้นครับเด่นสามกับห้าครับออกห้าหนึ่ง วิธีคิดหลักร้อยบนครั้งหน่วยล่างบนครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบนหนึ่งครั้งบนร้อยหน่วยครั้งที่สองครับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็นำไปบวกห้าคงที่อีกครั้งครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกเก้า สิบเก้าบวกหก เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้า สามสิบสี่ สามแปด สี่สิบสามครับบวกแล้วในงวดที่สามเด่นสามกับห้าครับ ผลที่ออกคือห้าหนึ่ง เลขที่มาล่างคือเลขห้าเข้าที่ตำหลักสิบครับถูกเป็นสามงวด งวดต่อมาครับสถิติงวดที่สี่ วันนั้นครับ ในงวดนั้นครับได้ห้ากับเจ็ดเด่นล่างออกห้าศูนย์ วันที่สี่ศูนย์นี้ยังมีใหม่อยู่หลักสิบล่างครับออกห้าศูนย์ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณกันดูครับ วิธีคิดหลักร้อยบนหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยล่างบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักร้อย ครั้งที่สามบนหนึ่งครั้งบนห้าคงที่ครั้งครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบสี่บวกไปยี่สิบสอง สามสามห้า งวดที่สี่ในงวดนั้นบวกแล้วได้ห้ากับเจ็ดครับ ในงวดที่สี่งวดนั้นออกห้าศูนย์ เด่นห้ากับเจ็ดออกห้าศูนย์ครับถูกเป็นห้าอ่าถูกเป็นสี่งวด ต่อมาสถิติงวดที่ห้างวดนั้นครับ ก็ได้ห้ากับเจ็ดตัวเดิมงวดนั้นออกห้าสี่ครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งหนึ่งบนหนึ่งครั้ง หลักร้อย ครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามนำบวกกัน บริห้าคงที่อีกครั้งนะครับ สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดบวกสามสิบสี่บวกเป็นยี่สิบบวกห้าคงได้ยี่สิบห้า ในงวดที่ห้างวดนั้นครับได้ห้ากับเจ็ดซึ่งสองงวดนี้ได้ผลลัพธ์ตรงกันเนาะห้ากับเจ็ดงวดที่ห้า ผลที่ออกคือห้า สี่ครับ ในงวดที่ออกห้า สี่สูตรนี้ดินที่ห้ากับเจ็ดเลขที่มาล่างเลขห้า มาที่ตำหนักสิบล่างงวดนั้นครับก็ถูกเป็นห้างวด นะครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่หก ในงวดที่หกสูตรนี้ครับ คำนวณออกมาได้ศูนย์กับสอง ผลที่ออกคือสาม สองครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูนะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่ สามบนหนึ่งครั้งบนห้าคงที่ครั้งครับ นำแปดบวกสี่แปดบวกสิบสิบสองสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดสิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบ ในงวดที่ หกที่ผ่านมาครับศูนย์นี้ดินสอง ศูนย์กับสอง งวดที่ผ่านมาศูนย์นี้ดินสิบแรงครับ ผลที่ออกคือสามสอง อ่าหลุดไปหลักหน่วยครับออกสามสอง เซดีในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดครับที่ผมจะมาคำนวณด้วยกันสำหรับ เอฟ ซี ตามสูตรนี้อยู่นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ได้งวดที่แล้วครับดินศูนย์กับสองออกสาม สองครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลงวดที่แล้วครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ครั้งครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสองบวกเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบแปดสามสองสามเจ็ดแต่ผู้ไปสองได้ได้ตัวเลขเก้า วันนี้ครับดินเจ็ดกับเก้าครับ สำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรเดิมเนาะงวดนี้ได้เจ็ดกับเก้างวดที่แล้วดินศูนย์กับสอง สถิติงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับ ดินเจ็ดกับเก้านี่คือเลขเด่นล่างนะได้จากสูตรนี้ครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตร ครบล่างนะสูตรนี้มาครบล่างครับ ดินหกตัวครับก็เข้ามาสิบเก้างวดติด งวดที่ผ่านมาครับงวดที่สิบเก้าเนาะที่ให้ไปดินหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปดออกสาม สอง งวดที่ยี่สิบงวดนี้ดินเก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หกถ้ามาเทียบกับสูตรเด่นล่างเนาะชนเก้าครับ เลขเก้างวดนี้มีอยู่ในสูตรมาครบล่างนะที่ ที่ได้สูตรนี้เนาะ สถิติสิบเก้างวดงวดที่ยี่สิบงวดนี้มีเก้าไม่มีเจ็ดนะครับ ถ้าสูตรนี้เดินต่อนะความน่าจะเป็น เด่นที่คู่ คู่เก้าห้าครับ ประมาณนี้ครับ สูตรนี้ครับ งวดนี้ได้ห้ากับสาม สูตรนี้เข้ามาสิบหกงวดติด งวดที่สิบเจ็ดดิ่นห้ากับสามครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมครับเข้าล่างมาทุกงวดเลย ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ